อ๋อไฟว่ะ อ่ะอยู่นู่น
思ったより簡単に潜入できた。
การลอบเข้ามาดูจะง่ายกว่าที่คิดแฮะ
ファミリーの警備って
การรักษาความปลอดภัยของตระกูล
相変わらず甘いんだ。
ยังหละหลวมเหมือนเดิมเลย
ここが貴重石か。
ที่นี่คือเรือประกายอัมพันธ์สินะ
本当に豪華だ。
หรูหรามากจริงๆเรือลำนี้จะมีสถานที่
担保で願いを叶えてくれる質屋。そんな場所、
อย่างโรงรับจำนำ
この船に本当にあるのかな。
ที่ช่วยให้ความปรารถนาเป็นจริงผ่านการจำนำ อะไรแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะ
噂が本当かどうか
ฉัน
自分の目で確かめないと。
คงต้องไปสำรวจเองแล้วล่ะ แล้วข่าวลือก็จะเป็นจริงหรือว่ามั่วนิ่มกันแน่
あの時はここで転んじゃったんだ。
เอ้ยพวกมึงสองตัวทำอะไรกันน่ะ
思いっきり地面に叩きつけるよ。
อ๋อ ก็คือหมูที่นี่ไม่ได้มีไว้ตีเล่นเหรอ นะ เราต้องเข้าไปแถวๆนี้เหรอ มันอยู่ข้างในอ่ะ แล้วเราต้องเข้าประตูไหน ผมว่าไม่น่าใช่ผ่านประตูลิฟต์ด้านหน้านะ ตรวจสอบ อ๋อ ใช้ประตูนี้ ใช้ประตูนี้
あれは
โอเค นั่นมันซีโร่
開拓者。一瞬でいなくなっちゃった。
เผลอแป๊บเดียวก็หายไปซะแล้ว ที่แท้แอสโซเพสก็อยู่ที่นี่ด้วยสินะ
星球列車の人たちもここに来てるんだ。
อ้าวเฮียไงกลายเป็นโรบิน
そうだ、もう一つあったわ。
อ๋อจริงสิ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
王子さんと話し合って決めたの。
ฉันกับคุณโอติตกลงกันแล้วว่า
ピノコニーに対する七死人の貢献に感謝して、
ในนามของตระกูลเพื่อเป็นการตอบแทนผู้มาเยือนนิรนาม
ファミリーの名義で星球列車に贈り物をしようって。
ที่ช่วยเหลือภายในคนนี้เราจะมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับแอสโซเพส
あなたたちもその準備を進めてくれるかしら。
รบกวนทุกคนช่วยเตรียม ในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
かしこまりました、ロビンさん。
ฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลย คุณโรบิน รบกวนหน่อยสิ สวัสดีคุณผู้หญิง
こんにちは、お嬢さん。
ต้องการให้ช่วยอะไรไหม
どうかしま
質屋への行き方って知ってる？
คุณพอรู้ไหมว่าโรงรับจำนำต้องไปทางไหน จำนำคุณกำลังตามหาห้องของ
ああ、レディー翡翠の部屋のことですね。
เลดี้ หยกเมตตาเจด
確かに彼女は
อยู่ใช่ไหม
特別なサービスを提供していると聞いたことがあります。
ได้ยินมาว่าเธอมีบริการพิเศษบางอย่างอยู่นะ
位置をあなたのデバイス上でマークしましたので、
ฉันปักหมุดตำแหน่งไว้ในอุปกรณ์ของคุณเรียบร้อยแล้วคุณลองตรวจสอบดูได้เลย
確認してみてください。
レディー翡翠。
เลดี้
どこかで聞いたことがあるような。
หยกเมตตาเหมือนจะเคยได้ยินชื่อนี้จากใครสักคนแฮะ
銀狼のところで聞いたんだった。
จากเซเวอร์วูฟหรือเปล่านะ
そういいえば銀狼天才クラブに行くって言って消えちゃったけど、
จะว่าไปเธอบอกว่า จะไปพบสมาคมอัจฉริยะจากนั้นก็หายไปเลย
大丈夫か？
ไม่รู้ว่าราบรื่นดีหรือเปล่า อันนี้ก็คือไปห้องเจรจากันใช่ปะ ตามหาผู้บุกเบิกบนเรืออัคนี แล้วมึงอยู่ไหนคะเนี่ย พี่ปาน พี่ปาน ตอนที่เล่นไฟไฟให้เขาไปหา MC เขาอยู่ไหน
検査完了。見落としはないよ。
กำลังวิ่งหาอยู่ ผมกำลังเปลี่ยนจากขาย
大丈夫だけど、
MC ไปไล่เปิดกล่องเล่นละ
警戒は怠らないで。
ตอนนี้เดินมาถึงหัวเรือแล้ว <laughs> เปิดแม่งทุกห้องแล้วตอนนี้
検査完了。見落としはないよ。
お名前はかねがね伺っております。
คือผม
大丈夫だけど、警戒は怠らないで。
Darkest Dungeon พี่ อ่ะเจอละ
もし俺が勝ったら。
ฮาเดสมันต้องเล่นวนซ้ำบ่อยๆอ่ะ ถ้าฉันชนะ
お前の宝箱は俺のものだ。
หีบสมบัติ ของนายต้องกลายเป็นของฉันนะ
誰が家計すると言いました？
แล้วใครบอกว่าฉันจะเดิมพันกับนาย
俺が言った。
ก็ฉันบอกไง
元気いっぱい。
ล่าเริงดีจริงๆยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
相変わらずだな。ごめんね。
ขอโทษนะซีโร่พอดีว่าฉันต้องไปหา
私は先にレディー翡翠に会いに行かないといけないの。
เลดี้หยดเมตตาคนนั้นก่อนน่ะ ร่วมทางไปกับฉัน
私が。
今はタイミングが悪いかも。ごめんね。私は先。
อะไรงั้นถ้าฉันคุณจะใช้คนอื่นเดี๋ยวเข้าไปล่ะ
今は
ฉันจะไปเปิดกอง
ごめんね。
まだ
โอเค เราต้องไปหาเลดี้หยาด
カンパニーの人の前で気を張りなさい。
อะไรนะ เลดี้หยกเมตตาใช่ไหมไอ้เหี้ยกูไปอ่านหยาดเฉยเลยไอ้เหี้ย มันอ่านแบบไอ้เหี้ยมองด้วยหางตาไม่ได้มองทั้งประโยคอะตัวหนังสือมันเล็กไอ้เหี้ยเลยมองเพี้ยน
ポーンショップ翡翠貴重石合支店へようこそ。
ยินดีต้อนรับสู่ หยกเมตตาบันดาลฝัน สาขาเรือประกายอัคนี
お嬢さん、お名前は？
คุณหนูท่านนี้ให้ฉันเรียกคุณว่ายังไงดี เรียกฉันว่า
私のことはサミエルって呼んで。
ซามูเอล โอเค
サミュエル。
ซามูเอลเป็นชื่อที่ดีจริงๆ
素敵な名前ね。
คุณแซม
それでサミュエルさん、
ต้องการอะไรล่ะ แล้วคุณ
あなたは何を望むの？
ยินดีจะแลกกันด้วยอะไร
私は生きたいの。
ฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
その願いが叶うなら、
และเพื่อความปรารถนานั้นฉันยอมแลก
自分の全てを担保に入れたって構わない。
ซึ่งทุกอย่างของตัวเอง
自分のすべて。
ทุกอย่างของตัวเองงั้นเหรอ
全て。
ทุกอย่างเลย
サミュエルさん、
คุณซามูเอลเชิญคุณกลับไปเถอะ
悪いけど帰ってもらえるかしら。
ฉันว่าคุณยังไม่เข้าใจความหมายของการจำนำนะ
あなたは質屋の定義を十分に理解してないみたいだから。
ก็นะ หมายความว่าไงอ่ะ
どういう意味？
文字通りの意味よ。あなたからは強い生存欲が感じられる。
ก็หมายความตามที่ว่าเลย ฉันสัมผัสถึงความปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะมีชีวิตรอดต่อไปของคุณ
それは炎のように激しく強烈で。とてもじゃないけれど、
มันลุกโชนราวกับเปลวเฟิงแต่คุณกลับไม่สามารถ
あなたがそれと同等の価値のあるものを差し出せるとは思えない。
ให้หลักประกันใดๆที่ เทียบเท่ากับมันได้ อย่างนั้นเหรอ
やっぱり質草で願いを叶えてくれる質屋なんて
ที่แท้ คำพูดที่ว่าโรงรับจำนำสามารถช่วยให้
ただのインチキだったんだ。
สมทุกปรารถนา ผ่านหลักประกันอะไรนั่นก็เป็นแค่เรื่องไร้สาระสินะ
厳しい非難ね。
นี่เป็นคำกล่าวหาที่รุนแรงไม่เบาเลยนะ <laughs>
あなたが理解できないのも無理はないわ。でも大丈夫。
มันเป็นธรรมดาที่คุณจะไม่เข้าใจแต
これから私がはっきりと理解させてあげるから。
่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะช่วยให้คุณเข้าใจเอง
この人たちに会いに行きなさい。
ไปหาคนพวกนั้นสิ พวกเขาเคยแวะมาที่โรงรับจำนำของฉันกันทั้งนั้น
彼らは私の質屋に来たことがあるの。
ไปดูให้เห็นกับตาว่า
彼らの願いが叶ったのかどうか、
ความปรารถนาของพวกเขาเป็นจริงแล้วหรือยัง
自分の目で確かめてみる。終わったら、ここに戻ってきてちょうだい。
จากนั้นค่อยกลับมาหาฉันที่นี่ ฉันจะทำให้คุณเข้าใจว่า
そしたら、質屋の意味を、
จำนำหมายถึงอะไร
あなたに何が
คุณยังขาดอะไรอีกบ้าง
あのレディー翡翠の雰囲気、質屋の店主っていうより
ฝันดีครับ
貸金業者みたいだったな。
เจ้าของรับจำนำชื่อเจด
どうせ今は他にやることもないし、
ไหนก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วลองไป
彼女の言う通り
รอบๆอย่างที่เธอว่าก็ไม่เสียหาย
周りを見て回ろう。
โอเค ฟัง สาวน้อยไม่เจียมตัวเอาเงินมาให้ฉันอีกแล้วสินะ
身の程知らずの小娘め。
バカなこと言ってないで、さっさと始めましょう。
ไม่ต้องพูดเยอะมาเริ่มเลยเถอะ
この一回の勝負で決める。
เรามาตัดสินแพ้ชนะในตาเดียว
私の全財産をかけるわ。
ฉันขอเดิมพันหมดหน้าตักเลย
ずいぶん威勢がいいな。
ใจกล้าขนาดนี้เชียว
いいだ。
ได้งั้นฉันขอดูฝีมือเธอหน่อยสิว่า
そこまで言うならお前の実力を見せてもらう。
แน่จริงสักแค่ไหน อะไรอะ นักพนันผู้เย่อหยิ่ง สเตซี่ ทำไมกูต้องมานั่งเล่นอะไรแบบนี้วะฮะ อ่ะกูจะไม่เครียดอะไรมาก มันแค่เรียงเกมเรียงเพชรอะเออ สาม อ่า อืม อ่าฮะ โอเค โอเค อือฮึ โอเคครับ
勝った？
ชนะแล้วฉันชนะแล้วจริงๆเหรอเนี่ย
私、本当に。
バカ。
เป็นไปไม่ได้เธอแพ้ฉันมา
ありえねえ。これまで俺に10 連敗してる相手が、
ติดต่อกัน 10ตาแล้ว แล้วทำไมฉันถึงมาแพ้ในเวลาสำคัญแบบนี้ได้ล่ะ
こんな肝心なところで負け。
本当だった。レディーヒスイは本物だった。
เป็นเรื่องจริงสินะเลดี้หยาดเมตตาคนนั้นหยกเมตตาคนนั้น น่ะของแท้ เส้นทางที่ไร้ขอบเขตในที่สุด
ヒーロー神あり。
ยุคของ
ついにスーパーギャンブラーステイシーの時代が。
เซียนเดิมพันสเตซี่ ก็มาถึงแล้ว อะไร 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 อืม โอ้
ドロシー、
โดโรธี
君にプレゼントがあるんだ。
ฉันมีของขวัญจะให้เธอลองดูสิ
素敵なネックレ
สร้อยนี่สวยจัง
ス。猫目石？
นี่ใช่เพชรตาแมวหรือเปล่า
すごく綺麗。
มันสวยมากเลย พี่ทำไม Star Rail patch นี้มันน่ากลัวจังอะ มันเอาเพชรตาแมวให้เหรอ น้องไปปีชีเขาจะรู้ไหมว่ามันทำมาจากอะไรอะ อ๋อพี่ข้ามเหรอหรืออะไร อ๋อ มันอยู่ใน quest ระหว่างทางนะอ้าวพี่ไม่ได้ผ่านไปแล้วเหรอหรือว่าไง เออ เออ เออผมว่าพี่น่าจะผ่านแล้วเผลอลืมมากกว่า เออ สร้อยนี้สวย
私が猫目石のネックレスが好きだって
นายรู้ได้ไงว่าฉันชอบเครื่องประดับที่ทำมาจากเพชรตาแมว
どうしてわかったの？しかも
แถมยังเป็นสีม่วงด้วย
紫色で、まるでパパが若い頃に
เหมือนเส้นที่คุณพ่อเคยให้คุณแม่ตอนสวยเลย
ママに送ったネックレスみたい。他の人に話したことなんてないのに、
ฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้กับคนอื่นเลยนะ
どうしてドルは知ってるの？
นายรู้ได้ยังไงเนี่ยดอลโดโรธี
僕と
ถ้างั้นเธอยินดีจะคบกับฉันไหม
付き合ってくれないかな。
ฉันตกลง จริงเหรอ
前に告白を断ったのは、
เมื่อก่อนฉันไม่เคย
デルは私の好きなものなんて知らないと思ったからなの。
ตอบรับนายเพราะฉันคิดว่านายไม่รู้ว่าฉันชอบอะไร
でも、
แต่ของขวัญชิ้นนี้ทำให้ฉันเข้าใจแล้วว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
このプレゼントで分かった。あなたはずっと私を見て、
นายคอยสังเกตอย่างเงียบๆและพยายามทำความเข้าใจทุกอย่างที่เกี่ยวกับฉัน
一生懸命理解しようとしてくれてたんだね。だから、
เพราะงั้นครั้งนี้
うん。
ฉันเลยตอบตกลง
付き合ってあげる。
よかった。
เยี่ยมไปเลยความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว
本当に願いが叶った。行こう、ドロシー。
โดโรธีพวกเราไปกันเถอะ
外に出て一緒に12 の時の景色を見よう。
ไปชมวิวทิวทัศน์ใน 12ช่วงเวลาด้วยกันนะ
うん、行こう。
ไปกันเถอะเขาแลกด้วยอะไร อยากรู้ว่าเขาแลกด้วยอะไรเฉยๆมา
ねえ、見た。
นี่นายเห็นหรือเปล่า
表にいるあの灰色の髪の人。
คนผมเทาที่อยู่ ข้างนอกคนนั้น
変なものは見なくていいから。
เลิกมองได้แล้วดื่มของตัวเอง
ほら、お酒飲んで。
ไปเถอะหน้า
あの人、
คนคนนั้น
なんか情緒不安定そうだね。
ดูจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยเลย
あれは。
เฮียอะไรเนี่ย <laughs> เฮียอะไรเนี่ยน้ำมันซีโร่
チュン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 。
จิบจิบ
折り紙の
นกกระดาษเจ้านกกระดาษ
小鳥。
ちょっとあんた、
นี่นาย
早く降りて。
รีบลงมาได้แล้วคนอื่นเขามองมาหมดแล้วเนี่ย
みんな見てるじゃん。今はタイミングが悪いかも。
รู้สึกว่าจังหวะไม่ค่อยดีเลยฮะ
ごめんね。
ขอโทษนะซีโร่ไว้มีโอกาสค่อยมาคุยกับนายนะ
後で時間があったら声をかけるから。
คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะลืมว่าไอ้เหี้ยเนี่ย ฟังทุกสรรพสิ่งพูดรู้เรื่อง มา
ええ、はい。
ใช่ฟังไม่ผิดหรอก
聞き間違いではありません。
ฉันจับเขาได้แล้วล่ะ
奴はピノコニーの太陽の時に隠れていました。
เขาซ่อนตัวอยู่ในช่วงเวลา แห่งสุริยันของเพนาโคนี่มาโดยตลอด
身分を偽り、折り紙大学の教授になっていたのです。
เขาเปลี่ยนตัวตนและยังแฝงตัวเป็นศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยเพเปอร์ฟอร์ด
ファミリーとも話をつけました。
ฉันคุยกับทางตระกูลแล้วส่วนงานเกี่ยวกับผู้ร้ายข้ามแดน
身柄の引き渡しに関する手続きについてはそちらにお任せします。
ก็ฝากพวกนายด้วยแล้วกัน
どうやって捕まえたかですか。
จับเขาได้ยังไงน่ะเหรอ ผู้ทรงอิทธิพลช่วยน่ะ
高貴な方の助けを借りたのですよ。
ส่วนรายละเอียด อย่าถามเลยดีกว่า
詳しくは22年。
22 ปีฉันไล่ล่าเขามา 22 ปีเต็มๆ
22 年も奴を追いかけ、銀河の隅々まで走り回りました。
ไล่ตามไปทั่วทุกหนทุกแห่งในกาแล็กซี่แต่ไม่คิดว่าเขาจะอยู่ที่นี่
まさか最後に、ここで、
และใช้
こんな
วิธีการแบบนี้
形で。とりあえず切りますね。
ฉันวางสายก่อนนะเพื่อน
相棒、
ไอวอลด้วยวะ
自分に乾杯しなければ。
คู่หูวะคงต้องฉลองให้ตัวเองสักหน่อย วางสายไปแล้วก็ดื่มน้ำมันเครื่อง ฮะ เพลิงหยดหนึ่งไหลออกจากเบ้าตาโลหะของเขา มันเป็นน้ำตาของหุ่นยนต์อัจฉริยะ
あの人たちの願いは
ความปรารถนาของพวกเขาเป็นจริงทั้งหมดด้วย
確かに叶ってる。でも
แต่ฉันก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีเธอทำได้ยังไงกัน
一体どうやって、まだよくわからない。担保って何を意味してるの？
แล้วจำนำหมายถึงอะไรกันแน่กลับไปถามเธอให้รู้เรื่องเลยดีกว่า
戻って聞いてみよう。
カンパニーの人の前では気を張りなさ。
ไป
戻ってきたのね、
กลับมาแล้วเหรอคุณซามูเอล
サミュエルさん。
うん。
ฉันเจอพวกเขาที่คุณพูดถึงแล้วหลังจาก
あなたが言ってた人たちを見つけたよ。
ได้มาที่
ポーンショップ翡翠を訪れた
หยกเมตตา
あの人たちの願いは
บันดาลฝันความปรารถนาของพวกเขาก็เป็นจริงทั้งหมดเลย
確かに叶ってた。でも、
แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าคุณ
あなたが私に何を見せたいのか、
อยากให้ฉันดูอะไรพวกเขาทุกคนดูเหมือนจะสมหวัง
いまいちわからないの。あの人たちは。
กันแล้วนี่นะ
焦らないで。
ใจเย็นก่อน ขั้นตอนนี้ก็เพื่อให้คุณเชื่อว่า
これはただポーンショップ翡翠が
หยกเมตตาบันดาลใจพูดจริงไม่ได้หลอกก็เท่านั้น
本物であると信じてもらうためのものだから。
ต่อไปฉันจะบอกว่าพวกเขาต้องแลกด้วยอะไร
次は彼らが支払デルは裕福な家の子息で、
เราเป็นเด็กที่ร่ำรวยคนหนึ่ง
ずっとドロシーに片思いしていたんだけど、
เขาคอยตามจีบโดโรธีผู้หญิงที่ชอบมาตลอด
なかなかうまくいかなかった。
แต่ไม่สำเร็จและเพื่อชนะใจเธอ เขาจึงทำข้อตกลงกับฉันว่า
だから彼女の心を射止めるために
เขาจะใช้ทรัพย์สินทั้งหมดของตัวเองเป็นหลักประกัน
私と取引したの。
เพื่อแลกกับของขวัญ
自分の全財産を担保に入れる代わりに、
ที่จะทำให้โดโรธีประทับใจได้อย่างแน่นอน
ドロシカンパニーの情報網と人脈を使えば簡単なことだったわ。
ด้วยข่าวกรองและเส้นสายขององค์กร เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ง่ายมาก แต่อีกไม่นานเราก็จะต้องโดนไล่ออกจาก
でも、デルはすぐに部屋代を払えなくなっ
แดนฝันเพราะจ่ายค่าห้องไม่ไหว
無境から追い出されることになる。
ส่วนเขาเองก็เอาชีวิตรอดจากความยากจนได้หรือเปล่านั้น
その後の貧しい生活をどう乗り越えるかは、
ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของเขาแล้วล่ะ
彼の努力次第よ。
มันดูไร้สาระจังเลยนะไอ้เหี้ยแค่สร้อยอันเดียวอะ
あのネックレスが
หวังว่าสร้อยเส้นนั้น
二人の愛をつなぎ止めることを祈るばかりね。
จะไม่ทำให้ความรู้สึกของพวกเขาแตกสลายนะ เหมือนหลอกอะไอ้เหี้ยเหมือนหลอกคนนั้นเนี่ย โอ้ทำไมมันเล่น
ギャンブルが好きなステイシーは
ส่วนของเจดแล้วมันรู้สึกแย่จังวะ
絶大な幸運を手に入れたいと願っていた。
เพราะเจดแม่ง มันอยู่ฝั่งที่แบบมันจะมายึดทุกอย่างไปเนาะ
でも彼女には担保に入れられる財産が何もなかったから、私は別のものを受け取ったの。
ส่วนสเตซี่ ที่เสพติดการเดิมพันเธอต้อง
彼女の親密な関係、
การความโชคดีจากฉัน
そのすべてを。
แต่เธอไม่มีทรัพย์สินที่จะนำมาเป็นหลักประกันเธอก็เลยรับเป็นของอย่างอื่นแทนซึ่งมันคือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทั้งหมดของเธอ
ポーンショップ翡翠を出た瞬間から
นับตั้งแต่ที่เธอเดินออกจาก
宇宙中のカジノは
หยดเมตตาบันดาลฝัน
ステイシーという名前を覚え、
บ่อนพนันทุกแห่งใน
両親や兄弟は
ดวงดาวจะจดจำชื่อของเธอได้แต่พ่อแม่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับเธอ
彼女との関係を断ち切った。彼女は
และสเตซี่จะไม่สามารถ
もう本当の友人を作ることはできないでしょうね。
มีเพื่อนแท้ได้อีกต่อไป มันทำได้ยังไง มันทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
幸運によって
เธอจะได้รับความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดความโชคดีมีแต่ไม่สามารถใช้ความมั่งคั่งนั้น
無限の富を手に入れることはできても、それを大切な人に使うことはもう二度とできないわよ。
กับคนสำคัญได้เลย
ウォーカー刑事は20年もの間
ส่วนนักสืบบอลเกอร์เขาใช้เวลาตามจับอาชญากรตัวร้ายคนหนึ่งมานานถึง 20 ปีแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เคยเจอแม้แต่เงา
ずっと悪名高い犯罪者を捕まえようとしていたけれど、なかなか相手の行方をつかむことができずにいた。
พอฉัน
そうして絶望に暮れていた時、
พออับจนหนทางเต็มที่
彼は私を見つけた。
เขาก็เลยมาหาฉัน
彼が担保に入れたのは
หลักประกันของเขาก็คือระบบจัดเก็บข้อมูลของเขาเอง
自分のストレージシステムよ。
ในไม่ช้าความทรงจำของเขาในฐานะนักสืบจะถูกลบออก
もうすぐ彼の刑事としての記憶は消去され、自分が誰であったのかも、
ไปอย่างสิ้นเชิง เขาจะลืมว่าตัวเองเป็นใครและ
どんな犠牲を払ってきたのかも、完全に忘れることになるわ。
เคยเสียสละอะไรไปบ้าง เหมือนไม่ได้จ่ายอะไรอะ เหมือนไม่ได้จ่ายอะไรพอเหมือนปลดล็อกทุกอย่างแล้วอะมันก็พร้อมจะเริ่มใหม่ปะ
面白い現象でしょ？
น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะ
私は彼らの願望を叶え、
ไม่มีตรงไหนที่น่าสนใจเลยปะ
恩恵を与える。その恩恵はさらに大きな願望を伴って、
ฉันต้องสนองความปรารถนาของผู้คน
すぐに私のもとに戻ってくる。
และใช้การช่วยเหลือแก่พวกเขา และความช่วยเหลือนั้นก็กลับมาหาฉันในเร็ววันพร้อมทั้งความปรารถนา ที่มากขึ้น
人は他人の願望が叶うところを見たとき、
เมื่อผู้คนได้เห็นคนอื่น สมความปรารถนาพวกเขาก็จะมีความปรารถนา
自分も同等の願望を持つようになる。
แบบเดียวกันอย่างไม่จบอย่างไม่รู้จบสุดท้าย
本当にキリがないほどの願望よね。
ฉันก็จะได้สิ่งที่ต้องการจากวันวานนี้
でも、いつか私が一番得意なのは
และสิ่งที่ฉันถนัดที่สุด
待つことなの。
ก็คือการรอคอย
さあ、
ทีนี้คุณเข้าใจหรือยังว่า
これで自分がどんな代償を支払うべきか分かった？
ตัวเองต้องแลกด้วยอะไร คุณซามูเอล
サミュエルさん。
หรือฉันควรจะเรียกคุณว่า
グラモスの鉄器の生き残り。
ผู้เหลือรอดในฐานะอัศวินเหล็กกราวมอด
AR26710。
AR 26710
全然驚かないんだね。
ไม่แปลกใจเลย
あら、思ったより落ち着いてるわね。
คุณนิ่งกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก
ロストエントロピー症候群なんて
โลกสูญเสียเอนโทรปีเป็นหายนะที่ไม่ยุติธรรม
本当に災難。
เอาซะเลย
そうでしょ？
คุณว่าไหมล่ะ
グラモス人は
เพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของ
共和国最強の武器が他人の手に渡らないようにするために、
สาธารณรัฐตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น
戦士たちの遺伝子を編集して、
ชาวกรามอสจึงได้จัดตั้งหลักประกัน
そうした保険をかけた。
ไว้ในรหัสพันธุกรรมของเหล่านักรบ
その代価は、
ส่วนสิ่งที่ต้องแลกนั้น เนื่องจากอัศวินเหล็กเหล่านี้
敵たちは人とみなされていなかったから、
ไม่เคยถูกมองว่าเป็นคนเพราะงั้น
当然代価なんてものも存在しないわよね。
จึงไม่ต้องแลกด้วยสิ่งใด
でもあなたは違う。
แต่คุณไม่เหมือนกัน ตอนนี้คุณเป็นนักล่าเซียรอน
今は星核ハンターであり、
เป็นไฟที่มีชีวิต
ホタルであり、
แน่นอนว่าคุณอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ
生きている生命体だもの。
แต่นักรบเวหาในอดีตได้ล่มสลายไปแล้ว
生きたいと思うのも当然でしょうけど、かつての早急戦線は滅び、
คนที่รู้ความ
この秘密を知り治療できる人も
ลับนี้แล้วสามารถแก้ไขรักษามันได้
もういない。
ก็ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วด้วย คุณจะบอกว่าองค์กร
カンパニーならどうにかできるって言いたい。
มีวิธี ทำได้งั้นเหรอ
希望がないわけじゃない。
ไม่ใช่ว่าไม่มีความหวังสักทีเดียวหรอก
これ以上は言えないわ。
ฉันคงบอกได้แค่นี้
なるほどね。
อย่างนี้นี่เอง เพราะงั้นคุณถึงได้บอกว่า
だから私には等価の担保が出せないって言った。
ฉันไม่มีทางหาหลักประกันที่เท่าเทียมกันได้เพราะทุกอย่างของฉัน
私自身の全てに意味がないから。
มันไม่มีความหมายอะไรเลย
あなたが求めているのは、私が生きていくために
คุณอยากให้ฉัน ผูกมัดพวกพ้องด้วยมือ
仲間を鎖につなぐこと。
ของตัวเอง เพื่อจะได้ให้ตัวเองมีชีวิตรอดต่อไป ให้ขายพวกเจริญละ
残念だけど、
น่าเสียดายแต่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
そういうわけではないの。仲間。
พวกพ้องเป็นคำที่ดีจริงๆ
いい言い方ね。
มันทำให้ฉันอยากรู้เกี่ยวกับนักล่าเซรอนมากขึ้นแล้วสิ
この言葉で星核ハンターにもっと興味が湧いたわ。
พวกคุณแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
あなたたちはそれぞれ
และความสัมพันธ์ของพวกคุณก็น่าสนใจมากพวกคุณสนิทสนม
特別な立場があって、その関係性も興味深い。
แน่นแฟ้นมั่นคง
とても密接で
แต่กลับยังคงรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้
健康でありながら、銃の赤心がダイヤモンドに従うように、
เช่นเดียวกันกับ 10 คนหัวใจหิน
あなたたちにもリーダーがいるんでしょ？
ติดตามไดมอนด์
それは一体どんな人物なのかしら。
พวกคุณเองก็คงจะมีผู้นำเช่นกัน ฉันอยากรู้จริงๆว่าเขาเป็นยังไง
そして、
และอยากรู้ว่านักล่าเซรอนแต่ละคนจะเหมือนกับคุณหรือเปล่า
他の星核ハンターたちも
พวกคุณเดินบนเส้นทางแห่ง
終焉の運命を歩みながら、
โชคชะตาของจุดจบ แต่กลับดิ้นรน
運命とは逆の方向に進もうと
ไปในทิศทางตรงกันข้าม
躍起になっているのかしら。
กับโชคชะตา
機会があれば、
ถ้ามีโอกาสฉันอยากให้พวกคุณแวะมาที่
あなたたち全員に私の質屋に来てもらいたいわ。
โรงรับจำนำของฉัน
その日が来るまで
และเพื่อการมาถึง
辛抱強く待っているから。
ของวันนั้น ฉันยินดีที่จะรอ
それは
ฉันเข้าใจว่านี่เป็นจดหมายเชิญที่ไดมอนด์
ダイヤモンドがカンパニーに内緒で星核ハンターに出した招待状だと思っていいの？
แอบส่งให้นักล่าเซรอน ลับหลังองค์กรสินะ
いいえ。
ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะให้คุณคิดว่ามันเป็นการกระทำโดยส่วนตัวของฉันไม่ใช่
できればカンパニーを代表するものでも戦略投資部を代表するものでもなく、
ในนามขององค์กร หรือแผนการ
私個人からのお誘いだと考えてちょうだい。
หรือแผนกกลยุทธ์การลงทุน
性格ハンターとカンパニーは
นักเซรอนเคยติดต่อกับองค์กรหลายครั้ง
いろいろ接点があるけど、
แต่กับ10คนหัวใจหินพวกเราไม่
銃の赤心と関わったことはない。あなたの提案を伝える。
เค ย ข้องเกี่ยวกันเลย
でも、
ฉัน
その前に質問させて。
ส่งต่อข้อเสนอของคุณให้ก็ได้แต่ก่อนอื่นฉันอยากจะถามอะไรสักอย่าง
私の正体を知ってるなら、
คุณ
仲間がこの部屋を監視してる可能性があることも
รู้ว่าฉันเป็นใคร งั้นคุณก็น่าจะคิดได้ว่า
分かってるよね。彼女がその気になれば、
พวกของฉันอาจจะกำลังสังเกตการณ์ห้องนี้อยู่
ほんの数秒でこの会話をピアポイント全体に公開できる。
เป็นแค่เธอต้องการ การพูดคุยในครั้งนี้จะถูกถ่ายทอด ไปทั่วทั้ง มาเพียพอยต์ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที
なのに、
อะไรทำให้คุณยอมเสี่ยง
どうして捨て駒になるリスクを背負ってまで、
ที่จะถูกทอดทิ้งและทำทุกอย่าง
ダイヤモンドのために
นี้ให้สำเร็จเพื่อไดอามอนด์
そんなことをしようと。
それはね、
ก็เพราะ พวกเราเป็นพวกเดียวกันไงล่ะ
結局のところ、私たち、でも、性格ハンターや星球列車とは違って、
แต่ไม่เหมือน กันกับนักเซรอนและแอคเตอร์เพสหรอก
私たちが集まっているのは、
พวกเรามารวมตัวกันก็เพื่อให้
それぞれ必要なものを手に入れるため。
ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
10 の赤心は、10人とも異なる出自を持ち、
ทั้ง10 คนที่มีมาและปลายทาง
それぞれに期するところがある。
ทั้ง10คน มีที่มาและปลายทางของตัวเอง
その道のりの途中で
และมีระหว่างทางนั้นพวกเราได้รับคำเชิญจากไดอามอนด์ให้มาเข้าร่วมกับเขา
ダイヤモンドに誘われ、彼と一緒に歩むことを決めたのよ。その道のりは短いかもしれないし、長いかもしれない。
การเดินทาง นี้อาจจะ
私たちの心には穴が開いているから、
สั้นหรือยาวก็ได้เพราะพวกเราแต่ละคนต่างก็มีช่องว่างความทะเยอทะยานของตัวเอง
それを埋めるために外部のものに頼り続けるしかないの。
และต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกมาเติมเต็มเสมอ
そしてダイヤモンドは約束してくれた。
และไดอามอนด์ ก็ให้สัญญาว่าเขาจะแบ่งอำนาจของ
孫悟の指令の大権を10 人に分け与え、
อิมาเนเตอร์แห่งอนุรักษ์
その穴を
ออกเป็น10 ส่วน
奇跡で埋めてくれると。
เพื่อเติมเต็มหินศิลา ลงในช่องว่างเหล่านั้น Emanator แปลว่า Emanator ก็คือ ตัวของไดอามอนด์เลย
肉体は弱くとも、
แม้ว่าร่างกายจะเปราะบางแต่จิตใจของฉันแข็งแกร่งดั่งหินผา
我が心は輝く石のように固い。さもなくば、
ถ้าไม่เช่นนั้นเส้นทางแห่งอนุรักษ์คงไม่อาจยืนหยัดอยู่ได้
孫悟の道は成り立たない。これで分かったかしら？これはただの誓いではなく、私たち10人が担保に入れたもの。
คุณเข้าใจได้ยัง นี่ไม่ใช่แค่คำสาบาน
その代わりに、私たちはチャンス、
แต่เป็นหลักประกันที่
財産、生存、
เราทั้ง 10 คนมอบให้เพื่อแลกกับโอกาส
未来を手に入れたの。
ความมั่งคั่ง และความอยู่รอด และวันพรุ่งนี้
それによって赤心は
และสิ่งที่แลกเปลี่ยนนั้น
より揺るぎないものとなった。
จะทำให้หัวใจหินแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
そしていずれ訪れるであろう
และไม่มีวันพังทลายเพื่อบรรลุ
神々の戦いにおいて、
การใหญ่ของไดอามอนด์อนุรักษ์ใน
孫悟の偉業を成し遂げるのよ。
สงครามทวยเทพที่จะมาถึงในที่สุด ยอมตายดีกว่าตกเป็นทาส
わかった。
ฉันเข้าใจแล้วล่ะแต่ถ้าตกเป็นทาสแล้ว ไถ่ตัวเองไม่ใช่ไถ่อะผมไม่ใช่การไถ่ถ้าหลุดออกมาได้ อันนี้ก็ยอมรับได้
行きなさい、
ถ้าตกเป็นแค่ช่วงเดียวไม่ใช่ชั่วรุ่นชั่วหลานนะ
お嬢さん。すぐに答えを出す必要はないわ。
ไปเถอะเด็กน้อยไม่ต้องรีบ
さっきも言ったように、
ให้คำตอบฉันหรอก
私が一番得意なのは
อย่างที่บอก ฉันน่ะ
待つことだから。
รอเก่งอยู่แล้ว
もし運命が本当にそのページを開いたら、また会うことになるだろうね。
ถ้าโชคชะตา เปิดไป ที่หน้านั้นจริงๆพวกเราจะต้องได้พบกันอีกแน่
でも残念ながら、
แต่ฉันเสียดายที่โรงรับจำนำแห่งนี้ไม่สามารถ
この質屋は私の願いを叶えられない。
ให้สิ่งที่ฉันต้องการได้ความพยายามครั้งสุดท้ายของฉันในแพนโคนี่
私がピノコニーで最後にやろうとしていることも、
ทำได้แค่จบลงด้วยความหวังเท่านั้น
希望という形で終わることになる。
レディー翡翠、
เลดี้หยดเมตตาฉันมามอบหลักประกันตามที่ตกลงกันไว้
担保として約束していたものを引き渡しに来ました。